สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับ วันนี้อยู่กับผมอ๊อฟในช่องเสียพนันวันต่อวัน วันนี้ตัวผมเองก็จะมีเรื่องราวของน้องผู้ชายคนหนึ่ง อยากจะมาเล่าและก็มาแชร์ให้กับทุกคนได้ฟัง ซึ่งตัวของน้องได้ไลน์มาคุยกับผม บอกว่าตัวเองเนี่ย เพิ่งเสียพนันไปเยอะพอสมควรหลักแสนกว่าบาทนะครับ และก็ได้เล่าความในใจของตัวเองให้ผมฟังหมด มีเงินในบัญชีไม่ได้เลย เลิกได้เต็มที่ก็ สี่ถึงห้า เดือน แล้วก็กลับไปเล่นใหม่ เล่นพนันมา สาม ปี เล่นเล่นเลิกเลิกนะครับ อยู่แบบนั้นแหละ จนรถใหญ่กับรถมอเตอร์ไซค์ต้องเอาเล่มไปจำวงเล็บที่เมืองไทยลิสซิ่งนะครับ แต่ว่าเดือนหนึ่ง หรือวันหนึ่งก็เกือบจะปิดงวดมอเตอร์ไซค์กับรถยนต์ได้แล้ว แต่ในตอนนั้นใจมันบอกว่าเดี๋ยวก่อนนะ อย่าเพิ่งปิดเอาไว้ก่อน และผลสุดท้ายก็อย่างว่านะครับ เงินที่อยู่ในบัญชี มันก็จะต้องหมดเพราะความโลภของตัวเองนะครับ เรื่องราวของน้องผู้ชายคนนี้จะเป็นอย่างไร ผมจะเล่าให้ทุกคนฟังดังต่อไปนี้นะครับ ทุกคนฟังดีๆนะครับ สวัสดีครับพี่อ๊อฟ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนครับ วันนี้ผมมีประสบการณ์การเสียพนันในหนึ่งวันของตัวผม อยากจะมาเล่าหรือมาแชร์ให้กับทุกคนได้ฟังครับ ก่อนอื่นเลย ผมขอแนะนำตัวเองก่อน ผมชื่อเดช อายุ สามสิบห้า ปี ทำงานเป็นช่างซ่อมบำรุงอยู่ในโรงงานแห่งหนึ่งในจังหวัดชลบุรีครับ เงินเดือนรวมสวัสดิการแล้วก็รับอยู่ที่ สองหมื่น กว่าบาท ผมเคยมีแฟนแต่ก็เลิกกันแล้ว มีรถยนต์หนึ่งคันวงเล็บ เล่มรถเข้าเมืองไทยลิสซิ่งนะครับ และก็มอเตอร์ไซค์หนึ่งคัน ก็เข้าเมืองไทยลิสซิ่งเหมือนกัน ผมติดพนันบาคาร่าครับ เล่นมาสามปี หมดเงินไปกว่า สี่แสน บาทนะครับ ทองสองบาท จำเล่มรถยนต์และมอเตอร์ไซค์ และหนักสุดก็คือเลิกกันกับแฟนครับ นิสัยของผมคือตอนที่หมดใหม่ๆ ก็จะเครียดและก็โทษตัวเอง และทุกครั้งก็จะสัญญากับตัวเองว่าจะเลิกเล่น รอบนี้เป็นรอบสุดท้าย เหมือนกับพวกเราทุกคนหรือเปล่าครับ ในครั้งก่อนหรือในปัจจุบันนะครับ แต่พอผ่านไปแค่ สี่ถึงห้า เดือนเท่านั้น คือเริ่มมีเงินในบัญชี ก็จะเติมเล่นเข้าไปเล่นทุกครั้ง โดยจะคิดแค่ว่าเล่นน้อยๆร้อยสองร้อยก็พอ แต่พอได้เล่นจริงๆมันก็มีภาพจำสนุกกับการได้กำไรก็คือการแจ้งถอนนะครับทุกคน แต่พอวันไหนโดนมันกินก็จะหัวร้อนอยากตามทุน เล่นไปเล่นมาสุดท้ายก็หมดนะครับ มันก็เป็นแบบนี้แหละครับพี่อ๊อฟทุกๆปีเลย มันแก้ไม่ตกจริงๆนิสัยของผมอยากจะเลิกขาดแต่ก็เลิกไม่ได้สักที เหมือนพวกเราทุกคนหรือเปล่าครับ และเหตุการณ์ล่าสุดเลยนับจากนี้ไปฟังดีๆนะครับ เมื่อเดือนกันยายน ประมาณวันที่สี่ของต้นเดือนนะครับ ผมมีเงินในบัญชีอีกครั้งวงเล็บ สองหมื่นสี่พัน บาท ผมก็เติมเงินเข้าไปเล่น จะเอากำไรน้อยๆสัก สามถึงสี่ร้อย บาทก็พอ ใช่ครับพอเล่นไปแล้วมันก็มีภาพจำได้แล้วถอนเลย สมมติเช่นเล่นตอนเช้าได้สามร้อยก็ถอนเลย เที่ยงก็เล่นอีกได้สองร้อยก็ถอนเลย เย็นก็เล่นอีกบางวันก็ฟลุกได้มาห้าร้อยหรือเป็นพันก็รีบถอนเลย ยังไม่พอแค่นั้นครับพี่อ๊อฟช่วงดึกๆประมาณสี่ทุ่มกว่า อยากอีกก็เติมเล่นอีก ได้มา สองถึงสามร้อย บาทก็ถอนครับได้แต่คิดว่า เอาไว้เป็นค่ากาแฟ ค่าข้าว ไปทำงานตอนเช้าครับ และผมก็เล่นทุกๆวันตามเวลาที่เล่าให้ฟังนั่นแหละครับ เจอกลไกของเว็บพนันมันหลอกให้ได้ก่อน ผมก็คิดเข้าข้างตัวเองตลอดว่าเล่นได้วันละเกือบ สองพัน ถ้าจัดการดีๆหรือมีระบบการจัดการที่ดี เราก็มีเงินได้นะ แน่นอนมากนะครับทุกคน แต่หารู้ไม่ว่า เงินที่เล่นได้อยู่นี้มันก็คือเงินของผมนี่แหละ ใช่ครับ ที่เสียไปในครั้งก่อน จนผ่านมาเดือนกว่า ผมมีเงินในบัญชีรวมเงินเก่าด้วยวงเล็บ สองหมื่นสี่พัน บาทนะครับก็ประมาณแสนสอง ผมมีความสุขอีกครั้งอยากกินอะไรก็ได้กินอยากซื้ออะไรผมก็ซื้อเลย และในตอนเย็นของวันที่สิบห้า เวลาประมาณสองทุ่มกว่า ผมเลิกงานมาและก็แวะกินก๋วยเตี๋ยวข้างๆเซเว่น ระหว่างกินอยู่ มีแม่ค้าลอตเตอรี่คนหนึ่งมายื่นแผงลอตเตอรี่ให้ผมได้ดู แล้วถามผมว่าสนใจเลขเด็ดไหมนุ่มอะไรประมาณนั้นนะครับ ในตอนนั้นผมก็เหลือบไปเห็นเลขท้ายสามสองครับซึ่งมันเป็นเลขท้ายของทะเบียนรถใหญ่ของผม ผมก็ชอบซื้อด้วยวงเล็บในตอนนั้นนะ และผมก็ได้ดึงมาหนึ่งใบนะครับก็คือหมายเลขสามสี่ห้าหกสามสอง หนึ่งใบครับหนึ่งร้อยบาทและก็เก็บเอาไว้ในกระเป๋าตังค์ หลังจากกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จผมก็กลับห้องไปทำธุระ แล้วก็อดไม่ได้ที่จะเข้าเล่นบาคาร่า และผมก็ดวงดีอีกแล้วครับพี่อ๊อฟเติมเงินเข้าไป หนึ่งพัน บาท แทงสามไม้ไม้ละสามร้อยบาทปรากฏว่าป๊อกแปดสองไม้ ป๊อกเก้าหนึ่งไม้บวกมาเก้าร้อยบาทฟลุกจริงๆและผมก็ได้แจ้งถอนสำหรับคืนนั้นมันเป็นอีกคืนหนึ่งที่ผมมีความสุขมากครับพี่อ๊อฟ วันรุ่งขึ้นเช้าวันที่สิบหกก็คือวันหวยออกนั่นเอง ผมเองก็ทำงานตามปกติไม่ได้คิดอะไร แต่เติมเงินเข้าไปเล่นบาคาร่าอยู่เหมือนกันคั่นเวลาไว้ระหว่างรอหวยออกนะครับทุกคน พอถึงเวลาหวยออกสองตัวล่างออกหกหนึ่ง ส่วนสามตัวบนออกหกเก้าหกได้แต่คิดว่าโดนอีกแล้วกู ผิดทุกงวดเลย แต่ไม่เป็นไรซื้อผิดมันเป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าซื้อถูกนะสิมันเป็นเรื่องแปลกอย่าซีเรียสเงินแค่ร้อยเดียวเอง กับลอตเตอรี่แค่หนึ่งใบ พอกลับมาถึงห้อง ผมก็นั่งลงบนที่นอน แล้วก็หยิบลอตเตอรี่ขึ้นมาตรวจ แล้วก็พิมพ์ไปเลยครับ สามสี่ห้าหกสามสอง ปรากฏว่า มันขึ้นข้อความว่ายินดีด้วยนะคะ ถูกรางวัลที่ห้า สองหมื่นบาท ผมได้แต่ขยี้ตาดู และก็พูดว่าเฮ้ย กูฝันไปหรือเปล่า มันคือเรื่องจริงหรือเนี่ย พอตรวจละเอียดแล้วผมก็ดีใจมาก ได้แต่คิดว่าทำไมเดือนนี้เราดวงดีจังวะ เงินจากพนันก็ได้ ถูกหวยอีก โชคสองชั้นเลย และคืนนั้น ผมก็นอนหลับฝันดีมากครับพี่อ๊อฟ เช้าวันที่สิบเจ็ด ผมก็ไปทำงาน จังหวะนั้นก็แวะขึ้นเงินรางวัลครับ ลอตเตอรี่หนึ่งใบ รางวัลที่ห้าได้รับเงินทั้งหมด หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย บาท เขาหักร้อยละสองวงเล็บสี่ร้อยบาทนะครับทุกคน และผมก็เข้าทำงานปกติ เพื่อนๆคนที่เขารู้เขาก็แสดงความยินดีด้วย ไม่ได้ถูกได้ง่ายๆนะครับเลขหกตัวนะครับ พอถึงตอนเที่ยง ตัวผมเองก็ไปทำธุระข้างนอก แล้วก็ได้เข้าไปที่เมืองไทยลิสซิ่ง ไปถามค่างวดรถยนต์กับมอเตอร์ไซค์สมมติถ้าปิดตอนนี้วงเล็บวันนี้นะครับจะมียอดเท่าไหร่ จากนั้นเจ้าหน้าที่ เขาก็เข้าดูสัญญาของผม และก็บอกกับผมว่า ทั้งสองรวมกัน ถ้าปิดยอดวันนี้ก็ประมาณแสนสอง ผมก็คิดว่า เงินเราก็พอนี่หว่าวงเล็บในบัญชีนะครับมีตั้งแสนสอง ปิดดีไหมเนาะเงินถูกหวยเอาไว้กิน ส่วนที่อยู่ในบัญชีก็กดมาปิดเลยนั่นแหละตามที่ผมพูดในข้างต้นนะครับก็คือแสนสอง แต่คิดไปคิดมา ก็ได้แต่คิดว่าเดี๋ยววันหลังค่อยมาปิดดีกว่า แล้วก็บอกกับเจ้าหน้าที่ไปว่าเดี๋ยวผมมาใหม่ ไปคิดดูก่อน จากนั้นผมก็เข้าไปทำงานตามปกติพอตกตอนเย็นผมก็กลับมาถึงห้อง นั่งนับเงินถูกหวยนะครับวงเล็บ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย บาท ซื้อข้าวมาก็ยังไม่ได้กินน้ำก็ยังไม่ได้อาบและในระหว่างนั้นผมก็นึกถึงบาคาร่า คิดว่ามีทุนแล้วเย็นนี้จะเติม สองพัน เลยเอาแค่ห้าร้อย ก็จะพอแล้วและก็ถอนเลย จากนั้น ผมก็เติมเงินเข้าไปเล่น ลงน้ำเงินไม้แรกสามร้อยบาท ผมป๊อกแปดครับพี่ก๊อฟ ผมเตรียมเฮแล้วครับ แต่มันป๊อกเก้า ไม่เป็นไรครับ ตาหน้ามี และหลังจากนั้นผมก็ลงอะไรไม่ถูก เจอกินทุกตา เล่นไปเล่นมาเงินก็หมด จากนั้นผมก็เติมเข้าไปใหม่อีก สามพัน บาทเริ่มแล้วนะครับลงไม้ละสามร้อยถึงห้าร้อยบาท เหมือนเดิมเลยครับพี่อ๊อฟมันกินเรียบและสุดท้ายเงินผมก็หมดอีกโดนไปแล้ว ห้าพัน บาท หยุดไหม ก็ไม่หยุดนะครับด้วยความคิดที่ว่าตัวเองมีเงินอยู่ในบัญชีอยู่หลักแสนกว่าบาท ก็คือแสนสองนะครับทุกคน ก็ได้ใจใหญ่ เติมเงินเข้าไปครั้งละ หนึ่งหมื่น ครั้งละ สองหมื่น กะว่าจะทบแค่ตาเดียว ได้ทุนคืนแล้วก็จะเลิกเลย แต่จริงๆแล้วมันไม่เป็นอย่างนั้นครับพี่อ๊อฟ ลงไม้ละ สี่พัน หรือ ห้าพัน บาทโดนมันกินเรียบ แต่ผมลองลงไม้ละหนึ่งร้อยบาทดูปรากฏว่า ผมถูกเฉยเลย วงเล็บมันให้กินนะครับ เล่นไปหงุดหงิดไป ผมเริ่มมือสั่น ทำอะไรไม่ถูกเลยครับพี่อ๊อฟผ่านไปหนึ่งชั่วโมง ผมโดนมันกินไป หกหมื่น กว่าบาทจากนั้นผมก็ไม่ยอม เติมเข้าไปสู้ใหม่เล่นไปหงุดหงิดไปขาดสติลงเดิมพันแบบไม่คิดหมดแล้วก็เติม เติมแล้วก็หมดและแล้วเงินที่เคยมีในบัญชี หนึ่งแสนสองหมื่นบาท ก็เหลือแค่สามบาทในบัญชีนะครับทุกคน ผมเสียใจมากเหงื่อออกมากทำอะไรไม่ถูกนั่งกุมหัวอยู่ในห้อง แล้วก็ลุกเดินไปเดินมาอยู่ในห้องเหมือนคนบ้าที่ขาดสติ และแล้วผมก็มองเงินอย่าในทิศห้ามเลยนะ มันหมดจริงๆนะ นั่นแหละครับมองเงินที่อยู่ในกระเป๋าวงเล็บ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย บาท เมื่ออยากตามทุนต่อ ทำไงดีล่ะ ผมก็เลยได้นำเงินทั้งหมดไปเติมที่เซเว่นครับ พอเงินเข้าแล้วผมก็ได้เติมเข้าไปเล่นครับพี่อ๊อฟกะว่าจะตามทุนคืนมาบ้าง แต่ยิ่งเล่นมันก็ยิ่งเสียครับลงอะไรก็ไม่ถูกรู้ทั้งรู้ว่ามันโกงแต่ผมก็ไม่เลิกและในที่สุด เงินจากการถูกหวยรางวัลที่ห้า หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย บาทก้อนสุดท้าย ก็หมดเกลี้ยงครับ ในตอนนั้นหัวใจผมแทบแตกสลาย เล่นพนันวันเดียว หมดไปเกือบแสนสี่ โชคลาภที่เคยมีถูกบาคาร่ากินจนหมด รถยนต์กับมอไซค์ ที่พอจะปิดงวดได้วงเล็บตอนเที่ยงก็ไม่ยอมปิด มองเงินในกระเป๋าเหลือเงินหกสิบบาท ผมรับไม่ได้จริงๆครับพี่อ๊อฟนี่ก็คือจุดจบของคนเล่นพนันจริงๆไม่หมดไม่ยอมเลิกและก็จะคิดไม่ได้ครับ ผมนั่งนิ่งอยู่ในห้อง คิดอะไรไม่ออกจริงๆจะเอายังไงกับชีวิตเครียดจนอยากคิดสั้นจะนอนก็นอนไม่หลับ ข้าวที่ซื้อมาก็ยังไม่ได้กิน นี่ก็เวลาตีสามแล้ว ผมมันบ้าจริงๆครับเล่นจนหมดพี่ออฟก็เคยสอนว่าอย่าเหลือเงินในบัญชีนะ แต่ผมก็ไม่ฟัง หมดแล้วชีวิตนี้และเช้านี้ผมก็ไม่ได้ไปทำงาน ขอลาหยุดหนึ่งวัน ผมไม่มีแรงจะทำอะไรเลย เพราะภาพเมื่อคืนมันโหดร้ายสำหรับตัวผมมาก และผมก็อยากฝากเรื่องราวของผม ไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับกำไรที่พวกเราเคยได้จากมัน จะได้เยอะเท่าไหร่ มันจะอยู่กับเราไม่นานครับสักวันมันจะต้องเอาคืน จนเราไม่เหลืออะไรเลยครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเลิกพนันวันต่อวัน และเริ่มต้นใหม่ครับ สวัสดีครับ จบลงแล้วครับ สำหรับเรื่องราวของน้องผู้ชายคนหนึ่ง เป็นยังไงบ้างครับ เห็นไหมครับ ได้แต่คิดว่าน่าจะมีความเป็นไปได้ แต่จริงๆแล้วมันไม่เป็นอย่างนั้นครับ เพราะเจอกลโกงของเว็บพนัน ไอ้ทิดเอ้ย อุตส่าห์ถูกรางวัลที่ห้า น้อยคนมาก ที่จะได้ดวงแบบนี้ แต่ผลสุดท้ายรางวัลที่ห้า มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย เห็นไหมครับ เลขที่อยู่ในหน้าจอโทรศัพท์มือถือของผม สามสี่ห้าหกสามสอง ที่น้องมันถ่ายให้ผมดู โอ้โห เอาจนหมดครับ เหลือตังอยู่ หกสิบ บาท กินเช้านี้ก็หมดแล้ว สมมติถ้ากินลงนะ วันนี้ก็ไม่ได้ไปทำงานอีก อ่ะ ตัวผมเองก็เข้าใจนะครับ ก็ขอให้ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย ของน้องก็แล้วกัน และผมก็เชื่อว่ามีหลายคนน่ะ ที่เป็นเหมือนน้องผู้ชายคนนี้ มีเงินในบัญชีหลักแสนหรือหลายแสน ก็เอาจนหมด พอหมดแล้วก็งองแง ยอมรับสารภาพ กับผมเอ่ยกับตัวเองเอ่ย ว่าเล่นจนหมดแล้วก็ไม่เหลืออะไร และจะขอครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายนะ แต่พอผ่านไป สี่ห้า เดือนก็กลับไปเล่นใหม่นะครับ นี่คือวงจรที่มันจะต้องไป และจุดจบมันก็เป็นแบบนี้ทุกๆคนนะครับ อ่ะเพราะฉะนั้นแล้วตัวผมเองก็ให้กำลังใจน้องครับ ขอให้เลิกให้ได้ ขอให้ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายนะ รวมถึงทุกคนด้วยนะครับ ขอให้เลิกพนันให้ได้ อย่ามีเงินไว้ในบัญชี ห่างแอปธนาคารไว้ก่อน หาคนจัดการเรื่องเงินให้ได้นะครับ ถ้าคุณทำได้ คุณก็จะเลิกพนันวันต่อวันได้ แต่ถ้าคุณยังเชื่อมั่นในตัวเองอยู่ ผมคิดว่าคุณก็จะหมดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับ ผมต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับ ผมสวัสดีครับ